สวัสดีครับ พบกับช่องลุงต้อม channel นะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปเยี่ยมน้องหมากันทั้งหกตัว ไปกันเลยครับ กำลังเดินทางไปดูน้องหมากันนะครับ โอ้ย คือฮกแท้ ไปลี้อยู่ไสเนาะหมาน้อย ไปดูน้องหมากัน เอ้า เอ้า จะดำมาด้วยเหรอ ไปดูน้องกัน ไป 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 นำไป นำไป นำทาง นำทาง โอ้ย คือฮกแท้ ไปไหม นำทางไหมดำ เดินไป เดินไป กำลังเดินทางไปดูน้องหมากันครับ ไป ฮู้จักบ่ พาไปก่อนไป เออ ไป นำ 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 <laughs> หาคนเลย ไป นำทาง นำทาง อยู่ตรงไหน ป่า ป่าโถ อากาศดีครับ บรรยากาศสบายๆ ครับ นี่มีแต่ป่า ป่าบ้าง บ้านคนบ้าง ไป ฝนตกเลย ไป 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 กลับ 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 ไป นำ ไปหาหยังมาปิดให้หมาน้อยก่อนนะ หมาน้อย หมาน้อย อยู่ไหน หมาน้อย บรรยากาศ เจอแล้ว เจอแล้ว มาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ใช่ลูกนะ เจอหมาน้อยแล้วครับ กินแล้วบ่ข้าว กินข้าวยัง ไหน ไหน ไอ้ขาวอยู่ไหน แม่นทับลูกเจ้าของตายแล้วบ่นี่ เบิ่ง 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 มานี่ มานี่ อ๋อ อยู่นี่กินนมอยู่ เข้าทางผิด เดี๋ยวไปเข้าทางใหม่ก่อน กำลังกินนม นี่ เจอแล้ว ตายอยู่บ่นะ บ่ตาย นอน กำลังกินนม หมาน้อยเหลือหกโต เหลือกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโต เหลือห้าโตแล้วครับพี่น้อง ห้าหรือหก ห้าโต เหลือห้าตัวครับ โอ้ย เนาะ แต่อีโตน อันนี้ เป็นแต่เยอะอยู่บ่ บ่ คือเหลือห้าโต ไปไสเบิดเลย ทับลูกเจ้าของตายบ่นี่ มันคือบ่ไปกินนมนำเขาล่ะนี่ ฮะ ไปกินนมนำเขาเนาะ เบิ่ง โอ้ ตัว น่ารักครับ หมาน้อย หมาน้อยน่ารัก เฮ็ดลูกแฮงหลายเบิ่ง เจ็บ อีขาวคืออยู่ทางในแท้ครับ อีขาว วันนี้อีขาว ทับน้องเบิดแล้วพุ่นนะ ไปแล้วครับพี่น้อง พามาเบิ่งน้องหมา น้องหมาน้อย ฝากช่องลุงต้อม channel ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ ไปหาน้องหมาก่อนอีกสองตัว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย